ดีครับแจ๋วเลย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม 1.9 โฉม 2020 นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จูนไม่เอาควัน สเต็ปใช้งาน เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมาชมอัตราเร่งกันนะครับผม อันนี้แรงม้าเดิมอยู่ที่ 147 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมอัตราเร่งหลัง remap กันแล้วนะครับ ไป ขึ้นมาเป็น 204 แรงม้านะครับ ครับเรามาดูอัตราเร่ง0ถึง100นะครับ จอดออกธรรมดานะครับ ไม่ได้ออกตัวแรง ทีนี้สเต็ปใช้งานไม่มีควันนะครับ ใช้คันเร่งน้อยนะครับ เหมือนขับบนถนนจริง เหมือนใช้งานจริงนะครับ เกียร์สี่แล้วนะครับ ไร้ควันนะครับผม เป็นไงครับ
ดีครับแจ๋วเลย อัตราเร่งดี
มาไวขึ้นไหมครับผม
โอ้ยมาไวขึ้นเยอะครับ
ครับ